สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟิล์มและฟิล์มนะคะ จากเรื่องภุชงค์สัจจะศรัทธาปาฏิหาริย์อันนี้ให้แนะนำตัวเต็มๆก่อนว่าฟิล์มอะไรคะ
ฟิล์มแอนฟิล์ม โอเค สวัสดีครับผมฟิล์มจิรายุนะครับ
สวัสดีค่ะฟิล์มฉัตรดาวนะคะ
ค่ะอ่าจากเรื่องภุชงค์อ่ะเรื่องราวมันเป็นประมาณไหนคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่า เอาไงคะ
พี่ฟิล์มเล่าเล่าเรื่องแล้วกันเดี๋ยวผมจะ
ก็คือเรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องคืออย่างตัวฟิล์มเองค่ะรับบทเป็นสุชาดาส่วนน้องฟิล์มเนี่ยรับบทเป็นอาคิน
โอเค
คือเหมือนเราสองคนนะคะในเรื่องเหมือนถูกรับเลือกมาให้มีภารกิจบางอย่าง
ใช่
ซึ่งเราก็ยังไม่อยากจะ spoil เยอะเนาะ
อืม
แล้วคือมันมีเหตุบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับอาคินที่ทำให้เขาอ่ะเหมือนจะ
มีอ่า
เหนือกว่าคนอื่นนิดนึงอ่าที่
มีพลังงานบางอย่าง
มีพลังงานบางอย่างซึ่งเขาจะคอยปกป้องเราแต่ฟิล์มว่าวิธีการเล่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยค่ะก็จะมีความคล้ายๆภาพยนตร์ต่างชาติอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ อืมใช่
วิธีการเล่าเรื่องวิธีการเล่าภาพอะไรเงี้ยค่ะฟิล์มว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามคือตัวเราเองก็ไม่อยากจะ spoil เยอะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนอะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ด้วยเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าการเล่าของเราไปอะถ้าเราเล่าไปหมดอะมันก็จะไม่ได้อรรถรสอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเอาเป็นว่า
อืมใช่ อืม
concept ของเรื่องเนี้ยก็คือจะมีเรื่องของปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของสัจจะศรัทธาค่ะ
ถ้าพูดถึงการเล่าเรื่องต้องให้พี่โหน่งมาเล่าเลยครับ <laughs> โคตรมัน
อ่าแล้วอย่าง character ที่เราได้รับเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากบทบาทที่เราเคยได้รับมาก่อนหน้านี้ไหม
สำหรับฟิล์มนะสำหรับฟิล์มก็แตกต่างมาก คือตัวอาคินเองเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากครับเป็นคนที่มีศรัทธาและสัจจะเป็นที่หนึ่ง คือ ด้วยความเป็นตัวเราอย่างเงี้ยบางทีเราเราก็อาจจะมีผิดพลั้งไปบ้างในชีวิตจริงนะฮะก็อาจจะมีสีเทาไปบ้างแต่ในตัวละครเรื่องอาคินเนี่ย ก็จะแบบ ไม่มีคำว่าเทาไม่มีคำว่าดำนะครับเป็นสายขาวแล้วก็นับถือสัจจะเป็นที่หนึ่งครับ
ค่ะอย่างตัวฟิล์มรับบทเป็นสุชาดาค่ะเหมือนเขาก็เสียครอบครัวไปตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความแบบความเศร้าความโดดเดี่ยวของเขาอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องเนี้ยค่ะเรามีเรื่องของปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะไม่เหมือนกับละครปกติที่ฟิล์มรับเล่นก็คือบางทีเราก็จะตีความเป็นมนุษย์ปกติไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันต้องมีการนำความเชื่อเข้ามาแต่ว่ามันก็อยู่ที่วิธีการถ่ายทอดของเราด้วยว่าทำยังไงให้มันไม่ดูงมงายไม่ดูแบบว่าเฮ้ย โอ้โฮเหมือนเป็นภาพหลอนนั้นมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฟิล์มว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการตีความที่แปลกแล้วก็แตกต่างมากขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่ฟิล์มก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะแอบบอกว่าพี่โหน่งอะ brief ดีมากเลยก็คือเหมือนเรามีการทำเวิร์กช็อปกันไปบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวฟิล์มกับทั้งฟิล์มและฟิล์มเนี่ย
ใช่ ใช่ ฟิล์มกับฟิล์ม
<laughs> ก็แบบได้ลองเวิร์กช็อปแล้วคือพี่โหน่งเขาก็จะเน้นเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ทางด้านสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟิล์มว่าเรื่องนี้ก็จะลึกกว่าการเล่นละครปกตินิดนึงเหมือนปกติละครเนี่ยเราอาจจะตีความต้องการสื่อสารให้คนดูดูแบบเข้าใจง่าย
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
ดังนั้น character ต่างๆมันก็จะค่อนข้างชัด อย่างเรื่องเนี้ยค่ะวิธีการที่เราจะถ่ายทอดความเป็นตัวละครออกมามันก็จะลึกนิดนึงอะค่ะ
อืม ครับ
อ่ะแล้วอย่างบรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศการเวิร์กช็อปก็ค่อนข้างสนุกครับอย่างแรกเลยก็คือเจอได้เจอพี่โหน่งแล้วก็พี่โหน่งด้วยความที่เขาเป็นกันเองและเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เลยสนุกร่วมไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดีใจที่ได้เจอผู้กำกับแบบนี้เพราะว่าพี่โหน่งเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นจากนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับคือในตอนเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยบางอย่างที่เราแบบอยากเสนอเขาอะไรอย่างเงี้ยไอเดียต่างๆก็เราสามารถเสนอพี่โหน่งได้ครับ ส่วน
อันนี้ในมุมของน้องก็พูดแบบทางวิชาการเนาะ สั่งเราทางเราก็แบบ <laughs> เวิร์กช็อปเราสนุกมากเลยค่ะ เราได้เจอเพื่อนๆแก๊งผู้หญิงเราก็นั่งเมาส์กันเนี่ยว่าทุกคนผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างเนี่ยเอ้ยมีความเชื่อยังไงบ้างหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมาบ้างค่ะก็แบบมานั่งคุยกันเล่าเล่าสู่กันฟังให้แบบเป็นเรื่องสนุกสนานแล้วก็ทำความสัมพันธ์ให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวทั้งสองคนมีความเชื่ออะไรบ้างไหมคะ
อ่ะแค่ตอบก่อน
เอาเอาของฟิล์มก่อนนะ
อ่ะ
ของฟิล์มคือคือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยฟิล์มอยู่โรงเรียนคริสต์มาตลอดก็จะแบบ เป็นเป็นนักร้องประสานเสียงให้กับในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะนับถือคริสต์แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเป็นพุทธหมดเลย แต่ว่าเรื่องนี้เล่าได้ไหมอะ
ได้เล่าไปเถอะ
คือ คือมันมีบางเรื่องบางเหตุการณ์ที่ที่ทำให้ผม เชื่อแล้วก็นับถือ พระพ่อภุชงค์มากๆเอออย่างเหตุการณ์บางเรื่องก่อนก่อนเรื่องเนี้ยครับ ก่อนที่ผมจะได้ได้รับบทบาทเนี้ยผมเคยฝันถึงพญานาคฝันว่าตัวเองเป็นพญานาคพี่ผมฝันว่าเป็นพญานาคแล้วก็มาปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งในฝันแล้ววันที่มาเวิร์กช็อปอะวันที่พี่หน่งเล่าเรื่องให้ฟังอะครับ อยู่ดีๆภาพมันเดจาวูขึ้นมาภาพเนี้ยมันมันมันขึ้นมาแบบ เอ้ยเหมือนเราเคยฝันนี่หว่าอะไรเงี้ยเออมันเป็นความบังเอิญที่แบบ อะไรมันจะประดิบประดีแบบนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวหลังไมค์ต่อด้วยนะขอแบบฟังละเอียดละเอียด
ได้ได้ ได้ครับ
ก็อย่างของฟิล์มอะค่ะบ้านฟิล์มเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าเราเป็นบ้านฟิล์มเป็นพุทธแล้วก็โตมาในโรงเรียนที่แบบเป็นพุทธอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเลยค่ะเรื่องของพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างตัวฟิล์มเองก่อนมาเล่นเรื่องเนี้ยค่ะก็ เรียกว่าก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะสำหรับฟิล์มฟิล์มก็ไปกราบที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดมาก็ไม่เกินสามวันค่ะก็ได้ภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
โอ
ฟิล์มก็แบบอุ๊ย
้
ขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างทุกคนก็รู้นะว่ากว่าจะแบบผ่านกระบวนการผ่านการ cast นู่นนี่นั่นแต่ฟิล์มรู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยทุกอย่างมันดู smooth มากแล้วแบบรวดเร็วแบบเอ้ยเราแบบเออถ้ามาแบบไม่คาดหวังนะว่าเออถ้าเกิดได้ก็แบบก็ดีเพราะเราก็เหมือนทำงานตรงเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าอย่าไปคาดหวังเยอะเดี๋ยวเกิดผิดหวังมาเราจะเสียใจนะคะเราก็อ่างั้นเราก็ทำให้ดีที่สุดพอวันมาเจอทางผู้กำกับเนี้ยค่ะก็เฮ้ยเหมือนทุกอย่างมันดูแบบลงตัวไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็ถือเป็นปาฏิหาริย์เล็กๆเหมือนกันค่ะ
งั้นจบแล้วพาผมไปด้วยนะวันเนี้ย
ไปปะล่ะไปปะล่ะ
<laughs> จะได้มีงานต่อเลย
เรียกว่าดิวกันตรงนี้เลยเนาะเอออ่ะแล้วอย่างสองคนเคยเล่นภาพยนตร์หรือแบบผ่านอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรมาก่อนไหม
<laughs> ครับ พี่ไม่เคยเลยทั้งคู่ไม่เคยเลยกับใช่เป็น
ไม่เคยนะไม่เคยเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะอย่างอย่างตัวฟิล์มเองอะฟิล์มบอกเลยว่าฟิล์มอยากเล่นภาพยนตร์มากเหมือนว่าคือเหมือนเราอยู่ในสายงานละครค่ะเราต้องเข้าใจว่าวิธีการถ่ายทอดละครกับภาพยนตร์มันไม่เหมือนกันสำหรับฟิล์มนะวิธีการแบบเราเหมือนละครอะฟิล์มรู้สึกว่ามันต้องการสื่อสารให้ชัด บางทีแบบเหมือนภาพยนตร์มันจะมีวิธีการเล่าที่หลากหลายได้มากกว่า
อืม
อย่างละครบางทีเราอาจจะหลับตาแล้วพอจะนึกภาพได้ว่ามันจะมี pattern บางอย่างของมันอยู่
ใช่ใช่
การที่ได้มาลองเล่นภาพยนตร์สำหรับฟิล์มรู้สึกว่าเป็นการตีความใหม่เล่าเรื่องแบบใหม่เลยค่ะได้ลองประสบการณ์ใหม่ถือว่าดีมากค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วน้องฟิล์มนะคะเรื่องแรกเหมือนกัน
สำหรับฟิล์มก็ก็คล้ายๆกันครับก็อย่างที่บอกว่าละครเนี่ยมันมีมันมีทั้งเรื่อง blocking ทั้งเรื่อง outer แบบที่ทำให้คนดูตีความเข้าใจง่ายให้ให้ให้เห็นชัดนะครับแต่กับภาพยนตร์เนี่ยมันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกภายในที่เราจะต้องส่งออกมาให้ได้ให้คนดูรู้สึกให้ได้เพียงแค่ใช้สายตาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ท้ายแล้วฝากแฟนๆให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
อ่ะคุณฟังกันเลย
อ่ะ ก็ฟิล์มนะคะฝากผลงานของพวกเราด้วยค่ะกับเรื่องภุชงค์สัจจะศรัทธาปาฏิหาริย์เรื่องนี้เราไม่ได้เน้นให้เชื่อเรื่องความงมงายอะไรนะคะเราแต่ว่าเราอยากจะเน้นให้ทุกคนเชื่อเรื่องของกรรมดีค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องเราเรื่องของความกรรมดีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีวิธีการเล่าที่สนุกแน่นอนค่ะ
อืม ครับผม ก็อย่างที่พี่ฟิล์มบอกแล้วครับก็ฟิล์มนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่อง ภุชงค์สัจจะศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ